ปกติแล้วจะเริ่มจัดฟันตั้งแต่ช่วงที่มีฟันแท้ขึ้นครบตั้งแต่อายุ 12-15 ปี โดยที่การจัดฟันนั้นจะพิจารณาจากพัฒนาการของกระดูกโครงสร้างใบหน้าและฟันร่วมด้วย และจะเป็นการเตรียมเพื่อการเติบโตของฟันในอนาคต การจัดฟันสามารถแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นฟันเกฟันยื่นฟันซ้อน หรือเป็นเคสยากหรือเคสง่ายนะครับ รู้ไหมครับว่าการจัดฟันนอกจากที่จะเป็นการแก้ปัญหาของฟันแล้ว ยังทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการยิ้ม การพูด และก็ทำให้มีเสน่ห์มากขึ้น เพราะฉะนั้นแนะนำให้มาจัดฟันที่ The Ivory Dental Clinic กันนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับว่าการจัดฟันมีรูปแบบไหนบ้าง สามารถสอบถามมาได้ที่ช่องทางนี้กันเลยนะครับ